สวัสดีครับ ผึ้งหลวงเป็นผึ้งขนาดใหญ่ มีนิสัยดุร้าย มักจะชอบทำรังอยู่ตามต้นไม้สูง หรือตามหน้าผา รังมีขนาดใหญ่มีหัวน้ำหวานมาก เป็นที่ต้องการของพรานผึ้ง เพราะถ้าเจอรังใหญ่ๆสักรังหนึ่ง ก็สามารถเก็บน้ำหวานได้นับ10 ลิตร พวกนักตีผึ้งเหล่านี้ก็จะเสาะแสวงหารังผึ้งไปทั่วตามป่าตามเขานะครับ แต่สำหรับรังผึ้งหลวงในข่าวนี้ ชาวบ้านเชื่อว่ามีอาถรรพ์แรง ใครมาขโมยจะต้องมีอันเป็นไปเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเขาแก้ว ตำบลนาเมืองเพชร อำเภอสิเกา จังหวัดตรังนะครับ พบฝูงผึ้งหลวงนับล้านตัว บินกลับมาทำรังอยู่บนหน้าผานับ10รัง ความสูงจากพื้นดินประมาณ 7-8 เมตร ซึ่งแต่ละรังมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยท่านเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วบอกว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปี จะมีฝูงผึ้งหลวงบินมาทำรังบนหน้าผา เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นกันทุกปี โดยเป็นแบบนี้มานานหลายสิบปีแล้ว เมื่อผ่านพ้นเดือนเมษายนไป ผึ้งหลวงฝูงนี้ก็จะทิ้งรัง เนื่องจากตัวอ่อนโตเต็มวัย และเป็นผึ้งที่บินออกหากินได้แล้ว จนครบขวบปี ผึ้งหลวงก็จะบินกลับมาทำรังใหม่อีกครั้ง โดยความฉลาดของผึ้งที่จะทำรังด้านทิศตะวันตก เพื่อหลบแสงแดดจัดในช่วงเช้าและบ่าย ซึ่งผึ้งที่วัดนี้มีเรื่องเล่ากันว่า เคยมีคนมาขโมยตัดรังผึ้งเพื่อเอาน้ำผึ้งไปขาย แต่พลัดตกลงมาตาย หรือไม่ก็พิการ และเกิดอุบัติเหตุ หรือมีอันเป็นไปต่างๆนานา ทำให้ชาวบ้านร่ำลือกันปากต่อปาก จนไม่มีใครกล้าเข้ามาตัดรังผึ้งในวัดเขาแก้วอีกเลย ทำให้ผึ้งอยู่กันอย่างสงบสุข และบินกลับมาทำรังให้เห็นทุกปี โดยเจ้าอาวาสมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เนื่องจากปัจจุบันรังผึ้งหลวงตามธรรมชาติหาดูได้ยาก และพบทำรังขนาดใหญ่ตามฤดูกาลเท่านั้น โดยจะพบมากในป่าลึก แต่ที่วัดเขาแก้ว อยู่ห่างจากถนนทางเข้าหมู่บ้านประมาณ 400 เมตรเท่านั้น จึงทำให้พบเห็นได้ง่าย ซึ่งก็ง่ายต่อการลักขโมยด้วย แต่ก็ไม่มีใครกล้า ทำให้ในช่วงนี้ของทุกปี มีเด็กๆและเยาวชนเข้ามาดูรังผึ้งกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อศึกษาเรียนรู้ ซึ่งบนหน้าผาวัดเขาแก้ว ยังมีหินรูปร่างคล้ายหอยขนาดใหญ่อยู่บนหน้าผาด้วย ด้านพระครูศรีรัตนาภิวุฒิเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วกล่าวว่า เท่าที่ตนจำได้ ตนมาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี 2548 เข้าปีที่ 17 แล้ว ทุกครั้งเวลาเดินไปด้านทิศตะวันตกก็จะเห็นรังผึ้งเป็นสิบสิบรังหรือมากกว่านี้จนปัจจุบันทางวัดและญาติโยมก็ไม่เคยคิดทำร้ายเขา อยากให้เป็นไปตามกฎธรรมชาติ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะกลายเป็นตัวอ่อน กลายเป็นตัวผึ้งต่อไป ก็ขอให้เป็นแบบนั้น เคยมีคนถามว่าทำไมไม่เก็บน้ำผึ้งเอาไว้ ตนมองว่าไม่เหมาะสม เพราะวัดเป็นเขตอภัยทาน ก็เลยไม่ไปเบียดเบียนเขา จึงอยากให้ทุกคนที่เข้ามาที่วัด อยากให้เห็นว่ามีรังผึ้งนะ ตัวเป็นแบบนี้ รังเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเก็บจริงๆ จะได้ไม่ต่ำกว่า 20 ขวด เพราะรังผึ้งบางรังใหญ่มาก โดยผึ้งจะเริ่มทำรังในช่วงมกราคม หลังเดือนเมษายนก็จะไป ส่วนข้อถามที่ว่ามีเรื่องเล่าว่าคนขึ้นมาขโมยรังผึ้งจะมีอันเป็นไปนั้น เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ส่วนตนถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นอันตรายเพราะว่ามันอยู่บนหน้าผา หากไม่ชำนาญในการจับผึ้งก็อันตราย อีกส่วนหนึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าในวัดในวา หากทำอะไรที่ไม่เหมาะสมขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ เรื่องนี้ก็มองได้หลายมุมนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับ แต่ผมเองก็เห็นด้วยกับทางท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพราะว่าผึ้งพวกนี้อยู่ในเขตวัด การที่ไปตีรังผึ้งก็เป็นการทำบาปนะครับ ควรจะละเว้นเอาไว้ ก็ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสด ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ